ใครที่ใส่เสื้อสีแดงขึ้นเทิงฮ้านเดี๋ยวเด้อ ข่อยหาปองให้พวกเจ้าก็ได้แม่จ๋า
จักคนจักคน
ห้าท่านเท่านั้น
ห้าท่านใส่เสื้อสีแดง
สตาฟของเราดูด้วย
ค่ะ
เอานับ เบ้าได้ไป คืนเขามานี่ รอดเขามานี่ หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่ ห้า เขามาขึ้นไป
ตกแล้ว
อันนี้ตัวรู้แต่ตัวอีหอ
อันนี้ทางเรา อันนี้ค่ะ
แม่มันกลับมาเวทีมาได้ใส่ลูกเลย อุ๊ย
เอาดี
ๆ หน้าคุ้นๆ บ่นี่ เออ
อ๋อ
เอาใจกว่านี้ได้ไหมครับ เพราะว่าต้องดื่มโสมโอที
โอเค
โอเค โอเค
อันนี้ต้องเปลี่ยนตัวได้นี่
อันนี้ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ต้องเปลี่ยนตัว เอาไปขึ้นมา เอาไปมา
เลย มา
มาเลยมา
น้องยังดื่มเครื่องดื่มไม่ได้ เอาใหญ่อันบินขึ้นมาเลยใหญ่
เข้ามา
เข้ามา อันนี้เลยง่ายๆ เลยนะคะ กติกาของเราง่ายๆ เลยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่
พูดสโล พูดสโลแกน พูดสโลแกน
ค่ะ พูดสโลแกน โสมโอที ขวดใหญ่ 10 บาท
เอาซ้ำนี้ได้เลย
ว้าว ซ้ำนี้ได้เลย
เอาง่ายๆ สิได้ภาษานี้ เออ อย่าเป่าเปิดเด้อ แม่มันสิหิวน้ำคักเนาะ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เอา
มาค่ะ มา เพราะว่า
เดี๋ยวเขามา
เออ
พิธีกรฉีดยาแล้วมื้อนี้นะ เขามาเลยคุณแม่ สาวเอเด้อภิรคน
เอาพร้อมกันว่าซั่นว่า
เอาพร้อมกันเลย
เอาพร้อมกัน เพราะว่าจะมีรางวัลที่หนึ่งคุณฮอตซี่ จะมีรางวัลที่หนึ่ง ใครดื่มได้ก่อนคือรับรางวัลที่หนึ่งไปเลยใช่ไหมคะ เนาะ เอาอย่าเป่าเปิดขวดเด้อ
เข้าใจไหมนี่ ฟังกันเถอะ ฟังโฟกัน ไปฟัง ไปฟัง เออ เปิดพร้อมกัน เออ เสร็จแล้วดื่มอึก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 ลงไป กินลงไปในท้องแล้วก็บอกว่า โสมโอทีขวดใหญ่ 10 บาท ผู้ใดเว้าได้ว่าผู้นั้นชนะเลย
เออ
เออ จำได้บ่พ่อ จำได้ครับ นับบ่สาวเด้
นับ
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะ แม่ โอ้ย
โอ้ย ผู้ใดโอ้ย เปิดมาให้ โอ้ย บ้านไหนอันเนี้ย บ้านไหน พี่น้อง
ค่ะ อำเภอส่องดาว
อำเภอส่องดาว ติดอุดรพุ้นก็นี่
ติดอุดรพุ้นก็มาไกลข้างนอก ขอบคุณค่ะ
คนงามเป็นมาหากินไทยเนาะ
ส่องดาวส่งเข้าประกวด
เออ
รางวัลรองชนะเลิศนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ
เออ ถ่ายแล้วเนาะ โอเคค่ะ ไปเล่นเลย แต่ยังต้องคุณเหรอ
เอาเหรอ ได้มาลัยแล้วเหรอ
ขอบคุณมากๆ นะครับ พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมดีๆ บ่อยากให้พี่น้องพลาดโอกาสที่พี่น้อง ขออภัยพี่น้อง อาจรบกวนเวลา
ค่ะ
นะครับผม ในครั้งนี้ของเฮานะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลย
วันนี้เลิก
ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ เสียงปรบมือ
วันนี้เลิกขิงกัน 10 นาที หลังจาก 10 นาทีเดี๋ยวขิงต่อ
ส่งต่อให้กับ KS ที
เมื่อกี้ยังแมนอยู่เลยอ่ะ
เมื่อกี้นั่งแมนมากเลย ใช่ แล้วทำไมเจอบอสตั้มแล้วทำไม